ตัดแล้วเรียบร้อยว้าตัดผมไปแล้วดูดีขึ้นเยอะเลย ไม่ธรรมดานะครับ อ่ะเรา ทำไมไม่เอาให้พี่ทินตัดของฝากมีตลอด หืม
พี่ถึงกันนอน
หืมตื่นแล้ว ไหนคันไหนที่จะขายสามพันคันนี้บอก
อืม
ฮะ
ไม่มี
เอ้า เห็นบอกว่าขายสามพัน
มาลูกพี่
หืม
ลูกพี่เล่นกับคุยไหม
เล่นได
รถคุยขายได้เท่าไหร่ลูกพี่บอกว่าห้าร้อยกับแปดร้อยใช่ไหม
เออเท่าไหร่
มาเสียตังค์มาเลย
นี่ไหนเองขายได้เท่าไหร่
พันสอง
เลย ใครมาซื้อ
เอาไปขายให้อื่น
ฮะขายยัง
ขายแล้ว
นี่ ได้เท่าไหร่นะ
พันสอง
พันสองโอ้โหฉันแพ้เองแล้วว่ะพี่บอกว่าห้าร้อย เออ เออว่ะอ่าอ่างั้นให้ห้าสิบบาทแล้วกัน